นะคะเป็นเรื่องที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือพรบสมรสเท่าเทียมนะคะซึ่งวันที่สิบแปดนี้แล้วแหละเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะ
ค่ะ อืม
โดยนางสาวจิราพรสินธุไพรค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งท่านเนี่ยก็ได้ไปร่วมกิจกรรมภูเก็ตไพรด์สองพันยี่สิบสี่ก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่มีตลอดทั้งเดือนนี้เป็นการเฉลิมฉลองกันแล้วก็ปักหมุดหลายจุดเลยทั่วประเทศไทยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ให้ความสำคัญค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือพื้นที่ภูเก็ตที่เขามีการจัดงานกันขึ้นซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวจิราพรสินธุไพรเนี่ยก็ได้ไปร่วมกิจกรรมด้วยณเทศบาลเมืองป่าตองจังหวัดภูเก็ตภายใต้บรรยากาศการเฉลิมฉลองที่ดำเนินการไปอย่างคึกคักนะคะพร้อมกล่าวแสดงความยินดีกับการจัดกิจกรรมภูเก็ตไพรด์สองพันยี่สิบสี่ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนค่ะและก็ได้เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นเดินหน้ายกระดับเรื่องความเท่าเทียมทางเพศให้เป็นรูปธรรมของรัฐบาลนะคะอันสืบเนื่องมาจากคำมั่นของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อครั้งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะที่ประกาศไว้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่าจะผลักดันให้มีกฎหมายสนับสนุนสิทธิและความเท่าเทียมของกลุ่มหลากหลายทางเพศค่ะเพื่อไม่ให้มีใครต้องถูกกีดกันจากเงื่อนไขทางเพศสภาพและเพศวิถีนะคะโดยจุดเริ่มต้นแนวคิดเรื่องการผลักดันสิทธิทางกฎหมายให้คู่รักเพศเดียวกันสามารถสมรสกันได้ตามกฎหมายซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะภายใต้รัฐบาลไทยรักไทยนะคะแม้ว่า ภายในเวลานั้นนะคะแนวคิดดังกล่าวอาจจะฝ่าแรงเสียดทานทางสังคมไปได้นะคะแต่ต่อมาค่ะก็ยังคงมีความพยายามผลักดันประเด็นนี้อีกครั้งในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะแต่ก็น่าเสียดายที่กระบวนการผลักดันข้างต้นนะคะไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะอีกครั้งนะคะเพราะว่าเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นนะคะและก็การเดินทางอันยาวนานกว่า
ค่ะ
ยี่สิบสาม ปีวันนี้ค่ะที่ประเทศไทยนะคะเดินเข้าใกล้ความสำเร็จในการผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมได้นั้นนอกจากความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการผลักดันกฎหมายฉบับนี้แล้วนะคะสิ่งสำคัญที่สุดค่ะก็คือการทำงาน ที่ต้องบอกว่าเป็นการทำงานหนักนะคะของภาคประชาชนในการสร้างความตระหนักรู้และสร้างการยอมรับความหลากหลายทางเพศในสังคมนะคะก็คือทุกภาคส่วนเนี่ยมีการร่วมกันผลักดันนะคะพร้อมย้ำว่าไพรด์มันสองพัน
ค่ะ อืม
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นหนึ่งในปีที่พิเศษมากๆเนื่องจากว่าในวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะพรบสมรสเท่าเทียมค่ะกำลังจะผ่านการพิจารณาของวุฒิสภาอีกเพียงไม่กี่วันนะคะประเทศไทยของเราก็จะกลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคอาเซียนค่ะที่มีกฎหมายรับรองการแต่งงานของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศชัยชนะนี้เป็นของทุกคนค่ะก็ขอบคุณทุกภาคส่วนพรรคการเมืองฝ่ายค้านและ ฝ่ายรัฐบาลทุกพรรคนะคะ ส่วนราชการทุกภาคส่วนพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ร่วมกันเดินหน้าปักธงสีรุ้งในประเทศไทยค่ะ ทุกท่านคือผู้ที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทยร่วมกันนะคะ ทำให้ทั้งโลกค่ะได้รู้ว่าประเทศไทยคือประเทศที่เปิดรับนะคะ โอบรับแล้วก็ยอมรับความหลากหลายทางเพศ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยนั่นเองนะคะ
ค่ะ